ทางบักยางงามเนาะ โดนครับผม โดนครับบักใหญ่ บักใหญ่ครับ กุ๊บ่ตกน้ำเสย เอาโดนอีกครับผม โดนอีกจ้ะ ไซเล็กไซเล็ก หนีบขาวะนี่ หนีบขาก็หนีบหางครับบ่หู มา ลุ้นกันต่อ ไอ้นี่ ถมกับดักเขา บวกเข่าเลยพี่น้อง กล้ามากที่มาถมกับดักของผู้ชายคนนี้ บ่เข่าครับ นี่ง่ายไม่ใช่นี่ บ่เข่าคือเก่า นี่มันถมกับดักเข้าอยู่นี่ งัวมาเหยียบซ้ำ ไปรุ่นซี่หลังสุดท้ายมัน ไม้ไม่งามๆ ปล่อยมันถมปล่อยมันไว้ก่อน แล้วค่อยมาดักมันอีก <coughs> หลังหนึ่งอยู่นี่ครับหมู่บ้านได้หนูน้อยไป แม่นบ่ซื้อนี่บ่ โอ้ดีดอยู่พี่น้อง ดีดออกมาถือหยังครับหนูซิง หนูซิงตาสวด ไปครับ หมายสุดท้ายสี่หลังครับความหวังเล็กๆของเรา หมายงามเลย หมายสุดท้ายงามพี่น้อง ใส่เสียหลายสั้นละเขาหลอดบางนี้บ่ได้พี่น้อง ต้องถอดเสียออก มันก่อลวดน้ำ ใส่มา3ตัวพุ่นนี่ ไป โอ้ย ไปยากมัน โหน้ำที่โพด น้ำที่ก็เจ้าของอ้วนวะนี่ <laughs> ไปพี่น้องครับ ลุ้นกันต่อ <coughs> ขออภัยครับผม ทางบักยางงามเนาะ โดนครับผม โดนครับบักใหญ่ บักใหญ่ครับ กุ๊บ่ตกน้ำเสย บ่ตกน้ำเสยครับผม เนี่ย มันต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ บอกแล้ว บอกแล้วครับผม โอ้โหย โอ้โหย กุ๊ ยาว ตัว คดีไส้นี่อ่ะ โอ้โห บ้าไปแล้ว ผู้ชายคนนี้ ผู้เดียวกระเป๋าของม้าซ้ำตัวนี้ พี่น้อง หลังหนึ่ง สี่หลังครับผม ทางงามปานนี้เนาะบ่ถือครับ อย่าห้อยมันแลน เหยียบมุนเมดละวานี่ ว่าสิใส่หนีต่อมือแรงเลย เดี๋ยวถอดออกก่อนมือแรงมาใส่ไหม อุ้ยห้อยเข่ากินครับพี่น้อง มันคือกินทั้งหลัง เขากินทั้งหลังครับผม เหี้ย มีหนูอีกมีหนูอีก เอาโดนอีกครับผม โดนอีกจ้ะ ไส้เล็กไส้เล็ก หนีบขาวะเนี่ย หนีบขาก็หนีบหางครับบ่หูกัน ยาว ยาวแต่ว่า <laughs> ยาวยาว อยากเวลาเอาเดี๋ยวขอเจ็บก่อนที่หลัง สรุปผลงาน สรุปผลงาน2แต้มสวยๆจ้า ตัวนี้เป็นหนูขาตั้มพี่น้องครับ ที่ถือว่าหันเลย ไปยังคือว่าหนูขาตั้มมาที่ขาหน่อยครับนี่ ขาหน่อยๆขนสั่นๆครับแมนเลย ขาหน่อยๆขนสั่นๆหนูขาตั้มแน่นอนพี่น้อง กับบักใหญ่ ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ เป็นไง ไหนครับพี่น้อง รุ่นนี้ มันก็อยู่น้ำกันเนาะ แต่ว่าห้อยเข่ากินอีกหลังหนึ่งครับผมพี่น้อง ห้อยเข่ากินอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวมื้อแลงสิมาใส่อีก ใส่นี่แล้วก็สิใส่พุ่มนี่น้ำนี่ เดี๋ยวใส่สางถัดไปนะมีอีกสางหนึ่งก็หัน หากินน้ำอ้าวๆนี่แหละช่วงนี้ พุ่นมาหาน้องใส่อยู่ทางในพุ่นขี่รถ ลุยลงไปบักไก่เลยพี่น้อง ที่เด็ดเลยหมายยางงามเนาะ ทางยางงามบ่เหลือ ไปครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจด้วยพี่น้องครับ สวยๆ2แต้ม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับผมกุ๊ยาว